สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกครับคลิปนี้ผมก็ มีหวยลาวงวดวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงคลิปให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่ชอบแนวทางหวยลาวนะครับจะได้ มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจหาซื้อสลากหวยลาวนะครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยลาว จับคู่เด่นชุดสามตัว สองตัวบนล่างเพื่อเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยลาวเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปเลข เด่นประจำหลักนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย จากการคำนวณสูตรผมได้นำเลขสูตรหลักร้อยนะครับมาสรุปเลขเด่น เป็นเลขเด่นที่คำนวณสูตรแล้วได้เลขเด่นอยู่ที่สี่ตัวนะครับ มีเลขสองเลขสามเลขเจ็ดเลขแปดครับ สอง สาม เจ็ด แปดได้เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยนะครับ หลักสิบนะครับหลักสิบ จากการคำนวณสูตรเลขนะครับผมได้นำเลข หลักสิบมาคำนวณสูตรได้เลขเด่นอยู่ที่ห้าตัวครับ เลขสองเลขสามเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดครับสอง สาม หก เจ็ด แปดเป็นเลขเด่นเลขเด่นประจำหลักสิบนะครับ ส่วนหลักหน่วยครับ ได้ทำการคำนวณสูตรหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ก็มีเลขเด่นอยู่ที่ห้าตัวเช่นเดียวกันนะครับ จะมีเลขอยู่ที่เลขศูนย์เลขสองเลขสามเลขห้าเลขแปดครับศูนย์ สอง สาม ห้า แปดนี่เป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยหวยลาวนะครับ มาดูการจับคู่ชุดสองตัวกันก่อนนะครับ ผมจะจับคู่สองตัวนำหลักสิบนะครับสอง สาม หก เจ็ด แปดจับคู่กับหลักหน่วยศูนย์ สอง สาม ห้า แปดนะครับจะทำเป็นชุดสองตัวก่อนนะครับมาดูชุดแรกนะครับเลขสองวางหลักสิบครับหลักสิบวางสองครับจับคู่กับหลักหน่วย จะได้สอง ศูนย์ สอง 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 สาม สอง ห้า สอง แปดนะครับ แล้วก็เลขสามวางหลักสิบครับจับคู่กับหลักหน่วยครับจะได้สาม ศูนย์ สาม สอง สาม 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 ห้า สาม แปดนะครับแล้วก็เลขหกวางหลักสิบครับจับคู่กับหลักหน่วยนะครับ จะได้หก ศูนย์ หก สอง หก สาม หก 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 ห้า หก แปดนะครับแล้วก็เลขเจ็ดนะครับวางหลักสิบครับเลขเจ็ดครับจับคู่กับหลักหน่วยจะได้เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แปด นะครับ แล้วก็เลขแปดวางหลักสิบครับจับคู่กับหลักหน่วยจะได้ แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สาม แปด ห้า แปด แปด นะครับในกลุ่มนี้ทั้งหมดมีอยู่ด้วยกัน ยี่สิบห้า ชุดนะครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ชุดที่ยังไม่ตัดนะครับที่ยังไม่ตัดเป็นชุดเด่น ยี่สิบห้า ชุดรวม ยี่สิบห้า ชุดนะครับ ส่วนเลขดึงเด่นครับเลขดึงเด่นประจำหลักนะครับผมจะดึงเด่นในแต่ละหลักมาสองตัวครับหลักร้อยมีเลขอยู่สี่ตัวครับสอง สาม เจ็ด แปดนะครับดึงเด่นหลักร้อยความน่าจะเป็นครับเลขสอง กับเลขเจ็ดนะครับสองกับเจ็ดเลขเด่นประจำหลักร้อยครับจะเป็นสองหรือจะเป็นเจ็ดนะครับความน่าจะเป็นครับส่วนหลักสิบครับหลักสิบดึงเด่นมาอยู่ที่สองตัวครับ เลขสองครับ กับเลขสามครับสองกับสามเป็นเลขเด่นหลักสิบนะครับสองกับสามนะครับ ส่วนหลักหน่วยครับหลักหน่วยผมดึงเด่นมาสองตัวเช่นเดียวกันครับ ดึงเด่นมาเช่นเดียวกันสองตัวคือเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์หนึ่งตัวและเลขแปดอีกหนึ่งตัวครับเลขแปดอีกหนึ่งตัวนะครับนี่คือเลข ดึงเด่นประจำหลักครับหลักร้อยสองกับเจ็ดครับหลักร้อยสองกับเจ็ดหลักสิบสองกับสาม หลัก หน่วยศูนย์กับแปดนะครับศูนย์กับแปดก็มาสรุปเลข เด่นชุดสองตัวบนกันก่อนนะครับเลขเด่นชุดสองตัวบนนะครับที่ผมสรุปไว้ ความน่าจะเป็นนะครับสรุปเลข ชุดสองตัวบนครับ ชุดสองตัวบนนะครับดึงเด่นมานะครับดึงเด่นมาที่สี่ชุดนะครับ มีสองแปดสองศูนย์ครับสองแปดสองศูนย์ แล้วก็สามแปดสามศูนย์นะครับสองแปดสองศูนย์ สามแปดสามศูนย์ สี่ชุดเด่นนะครับเป็นชุดสองตัวบนหวยลาวนะครับ ส่วนชุดสามตัวนะครับชุดสามตัว ผมก็นำเลขดึงเด่นหลักร้อยก็คือเลขสองกับเลขเจ็ดมาวางตำแหน่งหลักร้อยนะครับ จับคู่กับชุดเด่นสี่ชุดนะครับก็มาดูในชุดสามตัวครับเลขสองวางหลักร้อยครับจะได้สองสองแปด สองสองศูนย์นะครับสองสามแปด สองสามศูนย์ สองสองแปด สองสองศูนย์ สองสามแปด สองสามศูนย์นะครับแล้วก็เลขอีกตัวหนึ่งหลักร้อยครับดึงเลขเจ็ดไว้นะครับ ดึงเลขเจ็ดมาเป็นวางตำแหน่งหลักร้อยก็จะมีเจ็ดสองแปด เจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสามแปด เจ็ดสามศูนย์นะครับทั้งหมดอยู่ในกลุ่มนี้มีแปดชุดครับแปดชุดชุดสามตัวบนนะครับชุดสามตัวบน มีแปดชุดรวมทั้งหมดแปดชุดเป็นชุดสามตัวบนนะครับจากการนำเลขหลักร้อยจับคู่กับสี่ชุดนะครับสี่ชุดเด่นสองตัวบนสองแปด สองศูนย์ สามแปด สามศูนย์นะครับส่วนชุดเด่นนะครับชุดที่เน้นนะครับความน่าจะเป็นนะครับผมเน้นไว้ ที่ ชุดสามตัวบนนะครับ ชุดเด่นนะครับดึงเด่นมานะครับจากแปดชุดนะครับ จากแปดชุดดึงเด่นมาความน่าจะเป็นเลขเด่นในตำแหน่งเลขท้ายสามตัวบนครับและสองตัวบนครับ สามตัวบนก็คือเลขเจ็ดสองแปดครับเจ็ดสองแปดและก็เลขสองตัวบนก็คือสองแปดนี่ความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นเจ็ดสองแปดและเลขท้ายสองตัวบนคือสองแปด นี่คือชุดสามตัวและสองตัวบนหวยลาวนะครับงวดประจำวันที่ แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับส่วนเลขเด่นสองตัวล่างครับเลขเด่นสองตัวล่าง สองตัวล่างความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นผมสรุปเลขเด่นไว้ ความน่าจะเป็นครับมีเด่นอยู่สี่ชุดนะครับสี่ สอง สี่ เจ็ด สาม สอง สาม เจ็ดนะครับสี่ชุดคือสี่ สอง สี่ เจ็ด สาม สอง สาม เจ็ดในสี่ชุดนี้ ชุดไหนจะเป็นชุดเด่นนะครับ ชุดไหนจะเป็นชุดเด่นก็มารอสรุปรอลุ้นกัน สำหรับเลขท้าย สองตัวล่างหวยลาวนะครับหวยลาวในสองงวดล่าสุดนี่ ออกก็ ออกเลข เพี้ยนตัวเดียวแค่นั้นนะครับอ่างวดล่าสุด งวดก่อน ก็มีเลขออก หนึ่งหก แปดเจ็ดแล้วก็มาออก หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด เนี่ยก็คือหวยลาวก็ การคำนวณสูตรอาจจะ ไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการคำนวณสูตรมีโอกาสผิดพลาดผิดเพี้ยน ก็ว่า เรา การคำนวณสูตรในแต่ละสูตรนี้ก็จะคำนวณในรูปแบบหวยเดินหน้าครับ ว่า สลากหวยลาวก็หยุดอยู่กับที่ไม่เดินหน้าก็การคำนวณก็อาจมีโอกาสพลาดนะครับส่วนชุด เด่นสองตัวล่างครับชุดสองตัวล่างผมเน้นไว้อยู่ที่ชุดเดียวนะครับ สี่เจ็ดครับความน่าจะเป็นเลยครับสี่เจ็ดชุดเดียวครับในสี่ชุดสี่ สอง สี่ เจ็ด สาม สอง สาม เจ็ดดึงเด่นมาชุดเด่นเน้นชุดเดียวคือสี่เจ็ดความน่าจะเป็นครับส่วนชุดสามตัวบน ความน่าจะเป็นเจ็ด สอง แปดและเน้นสอง แปดครับนี่คือชุดสอง สามตัวสองตัวบนและล่าง หวยลาวงวดประจำวันที่แปด มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับที่ผมรวบรวมข้อมูลมาลงคลิปให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางสำหรับสมาชิกที่ชอบแนวทางหวยลาวนะครับจะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจ หาซื้อสลากหวยลาวงวดประจำวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมสูตรหวยบนดิน ชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ก็ฝากด้วยนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งคอยรับข้อมูลที่ผมจะอัปโหลดคลิปลงให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมจะได้ไม่พลาดโอกาส ในการหาข้อมูลหาเลขตัวเด่นในงวด ต่อๆไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับ ผู้ที่มีความ ชอบแนวทางหวยลาวก็ถูกสลากหวยลาวกันทุกๆคนทุกท่านถ้า ผู้ที่มีชอบแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลก็รอข้อมูลที่ผมจะ หาทำสูตรลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ติดตามและชมกันอีกในคลิปต่อๆไปครับขอให้ทุกทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ